สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับลุงยง Channel เด้อพี่น้องเด้อ วิถีชีวิตอีสานพี่น้องมื้อนี้ลุงยงอ่า ได้มาใส่ตุ่มไว้มื้อวานใส่ตุ่มใส่ลอบไว้พี่น้อง มาเบิ่งว่าอันอ่า ที่ได้ปลาบ่ลุงยงใส่ไว้ว่านมายามมื้อนี้พี่น้อง ปลาพี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้องจะได้บ่พี่น้อง มื้อวานฝนตกพี่น้องเอ้ยปลา ปลาขึ้นพี่น้อง ปลาขึ้นก็เลยเอ่อ มาใส่อันนี้พี่น้องมาใส่อัน ลอบไว้พี่น้องใส่ลอบใส่ตุ่มนี่ละพี่น้องเอ้ย ลุงยงใส่ไว้ ว่านบ่ได้ มายามยามมื้อเช้าพี่น้อง มายามตอนเช้า พี่น้อง หน้าพี่น้องหน้าเมื่อวานฝนตกแห้งน้ำขึ้นพี่น้องปลามาซ้ออยู่นี่แหละพี่น้องลุงยงก็เลยมาใส่ไว้ จะได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ เอามายามมึงพอได้ปนบ่พี่น้อง พี่น้อง โอ้ ใส่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ว่านโอ้พี่น้อง ถือปูพี่น้อง ได้ปลาดุกสองตัวพี่น้อง ปลาดุกสองตัว ก็ปูพี่น้อง โอ้ มาอันนะพี่น้องได้ปนแล้วพี่น้อง แต่ทุกอย่าง โอ้ อย่างอยากพี่น้องตรงนี้น้ำ น้ำตรงนี้เป็นน้ำมัน ไหลพาดกันเท่มากพี่น้องนี่กำลัง สิลดลงปลามาซ้อลุงยงเห็นปลามาซ้อพี่น้อง ลุงยงเห็นปลามาซ้ออยู่นี่แหละพี่น้องก็เลยมาใส่ โอ้ ได้ปนแล้วพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกกับปูสองตัว หลังนี่พี่น้อง โอ้ เด้อพี่น้องเด้อตรงนี้โอ้อีหยังเนาะ สู้โดยใดโดยใดเนาะถือว่าโอ้พี่น้องอีหยังเนาะ งูเฮ้ยมันอีหยังปลาบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะพี่น้อง โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย ถือหลายพี่น้อง มีแต่ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกมันขึ้นพี่น้องปลาดุกขึ้นโอ้คักคักพี่น้องเอ้ย เอาโยงเอาไปเอายางไปเอาอัน หลังผีมาก่อนพี่น้องโอ้คักพี่น้องคักคัก ยับสมัวมายามตัวพี่น้องเลย โยงตั้งกล้องกันพี่น้องโอ้ คักเลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง ไอ้ตะปลาดุกพี่น้อง เป็นปลาดุกมันมันเป็นปลาดุกอ่าที่ออกมาจากคลองเด้อพี่น้องนี่มัน สิข้ามไปไป ไปไปหนองน้ำนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะโอ้อันนี้ถือหลายพี่น้องนี่พี่น้องแล้วต้องยงสีสั้นมา ถือเจ็ดแปดตัวคนได้พี่น้อง เจ็ดแปดตัวคนนะพี่น้องเนี่ยโอ้คักคักพี่น้อง เป็นปลาดุกเก่าเด้อพี่น้อง ปลาดุกเก่าอยู่ดอกพี่น้องปลาดุกออกมาจากคลองนี่แหละพี่น้องขึ้นมาอยู่หน้าลุงยง ขึ้นมาไข่มายังไข่แล้วแล้วพี่น้องนี่เป็น เป็นอันปลาดุกเก่าพี่น้องนี่ โอ้คักคักพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้ก็ได้อัน สองตัวพี่น้องก็ปู ปูโอ้ ปูสองตัวลุงยงจะเอาไป ขึ้นไปไปไว้ก่อนพี่น้องโอ้ ลุงยงแต่ว่าสิบ่ถือพี่น้องเห็นเห็นปลามาซ้ออยู่พี่น้องเอ้ย เห็นปลามาซ้อก่อนลุงยงสิถือ ขึ้นมาพี่ก่อนพี่น้อง โอ้แดดพี่น้องแดดแดด มายามสวยได้จังน้อยมื้อนี้พี่น้อง โอ้ เป็นยังมาพี่น้องเอ้ย กล่องก็หาของตั้งกล่องกันพี่น้องโอ้ ครับพี่น้อง ลุงยงได้ปลาแล้วลุงยงก็สิ เอาปลาไปไปไปเทนะพี่น้องไปเทไว้ นะพี่น้องเนาะลุงยงปลาไปเทไว้ลุงยงก็สิหว่านปุ๋ยได้พี่น้องบัดมาหว่านปุ๋ยน้ำพี่น้องลุงสิปลาไปเทไว้ไว้ตรงละตรงเทิงพุ่นพี่น้องเอา อ่าลุงยงอ่า ขอยุติคลิปที่สำนีเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปใหม่ของอันลุงยงไงพี่น้อง ฝากฝากกันเด้อพี่น้องเด้อติดตามคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ทีนี้ก็ สำนีแหละพี่น้องสวัสดีครับ